คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม อาจมีคำหยาบและคำหยาบคายมากน้อยถึงปานกลาง ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย เพราะผมใช้อารมณ์ในการเล่นล้วนๆ
โอเคนะครับผมกลับสวัสดีสวีดัสสวัสดีนะครับผม <laughs> อยู่กับผมแอดโจหมูในโรมา joker นะครับผมท่านผู้ชม ในรอบนี้นะครับผมเป็นอีกวันหนึ่งนะครับผมที่ตื่นเช้ามาสดใสมากตอนนี้ 10 โมง <laughs> 10 โมง 29 นาทีนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะหลังจากที่แตกไปเมื่อวานนะครับผม 2,000 กว่านะผมแต่ก็หลังจากแตกนะผมก็เล่นต่ออีก ไม่ได้นะครับผม บอกตรงเล่นต่อไม่ได้เลยนะท่านผู้ชมนะเพราะมันแตกมาแล้วนะผมเล่นต่อไม่ได้รอบนี้นะครับผมอีกวันหนึ่งนะครับผมเนาะก็เอาทุนเข้ามาที่150นะฮะเป็น bet กลางๆดีกว่าเนาะท่านผู้ชมเนาะก็ เมื่อวาน หลังแตกนะผมไป bet 150ทุน30 bet 30นะครับผมทุน150 bet 3 bet 30เล่นได้ช่วงต้นเกมนะครับผมหลังเกมแม่งไม่ได้แล้ว <laughs> ไปนะครับผมรอบนี้นะฮะ bet กลางนะครับผมเนาะท่านผู้ชมเนาะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้แอดโจหมูเล่นต่อไปด้วยนะครับผมโล่มาไหม แถว3สวยครับผมมาฮะ โอเคต้นเกมมาดีโอเคขอจับเวลาก่อน ลืมจับอีกแล้ว หลายครั้งแล้วด้วย เอาไปประเมินนะครับผมประเมินในการเล่นนะฮะเวลาไหนออกดีมากนะครับผมเนาะ ไป bet 12ไม่มา bet 13มาไหมผมจะกดแบบ12 13 15แล้วก็12 13 15นะครับผมลองดูนะครับผมเนาะ bet ไหนมาดีก็ เดี๋ยวรอครบประมาณ 10-20 ครั้งก่อนนะฮะ เดี๋ยวค่อยกดยาวๆนะครับผม ใครมีสูตรดีๆเด็ดๆนะฮะช่วงนี้นะครับผมที่มันแตกออกมาดีเล่นแล้วได้นะครับผมเนาะลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาด้านล่างคลิปหน่อยนะฮะ เดี๋ยวแอดจะลองทำตามดูนะครับผม <laughs> ถ้าแตกหนักแตกไวจริงนะผมเรามีรางวัลด้วยนะท่านผู้ชมนะ ไม่ใช่ให้แตกธรรมดาธรรมดานะผมเนาะ เอ bet 15แม่งได้ว่ะ ผมไป bet 15ยาวๆดีไหม bet 15เห็นหลายรอบแล้วได้ว่ะ12กับ13ดูดยับนะครับผมบอกเลย ไป นั่นไง12ไม่มา13มานิดนึงโอเคได้อยู่มา สงสัยจะเหลือแค่ bet 12 13 15แล้ววะ12ไม่เกี่ยวละ โอ้ bet 15ไม่มา เนี่ยไม่มาจริงด้วย เลือกสัก bet นะ ขอเป็น bet 15แล้วกัน bet 15นี่แหละลูกรักเนาะ bet นี้ผมชอบนะฮะชอบเล่นมาก โอเคสวยมาอุ้ยมา25สวยงาม30 free spin ไหมเพื่อน โอ้มีลุ้นนะฮะมีลุ้น free spin นะครับผมท่านผู้ชมนะโอเค free spin 4ไป5ไหมเพื่อน5ไหมโอ้โห โลแมมเอ้ยมาทำไมวะเนี่ย โอเค บอกแล้วเป็น15มาดีนะผมบอกแล้ว โอเคบอกแล้วนะผมมา15เพิ่งผ่านไป 2-3 นาทีเองนะครับผมท่านผู้ชม แต่ตอนนี้เรายัง ไม่บวกกำไรว่ะขาดทุนว่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไป2เป็นสุดท้ายต้องมาแล้ววะ ยากนะผมท่านผู้ชมบอกเลยว่า หลังจากที่มันแตกหนักๆไปอะ เรามีโอกาสน้อยเนาะที่มันจะบวกนะฮะ โอกาสเสียมันจะเยอะนะครับผมแตกไอตัวหนักๆไป 2,000 กว่าโห โคตรสุดจริงคลิปนั้นไปเป็น15ยาวๆเลยแล้วกันนะผมรอบนี้ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า <laughs> โอ้ยโบนัสเกือบเข้า โอเคครับผม เฮ้ยผมเริ่มจับทางได้แล้ววะ ใช่ไหม ผมเริ่มคิดอะไรจับทางได้แล้ววะ มาหน่อยโอ้โห ผมเริ่มจับทางได้แล้ววะจริงไหม ลองดูลองดู 1.52 ครั้งไป เอายังมาอยู่ <laughs> 1.52 ครั้งไปนะครับผมเนาะ3 ครั้งไปเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลให้หน่อย ไปแล้วก็ขึ้นไป15ดูเหมือนว่ามันจะดูด2รอบแตกออกมา1รอบนะครับผมเนาะ ใช่ปะ แต่ถ้าแตกก่อนไม่ได้วะ <laughs> หรือฉันคิดไปเองนะครับผมท่านผู้ชมนะ โอเคไม่เป็นไรไปต่อ เราต้องข้ามผ่านมันไปให้ได้นะครับผมท่านผู้ชมนะ <laughs> ไม่มาก็ให้มันมาเหรอวะจะเค้นให้มันมานะผมเนาะเจ็บไม่จำซ้ำอีกหลายๆรอบจนกว่ามันจะมานะฮะท่านผู้ชมนะ <laughs> โอเค โหไม่น่ารอดแล้ววะขอใส่เทอร์โบไปอีกนะครับผมเนาะ เผื่ออะไรมันจะดีขึ้นนั่นไงมาครับผมเทอร์โบ35ไป โอเครอบนี้ใส่เทอร์โบไปอะไรอะไรมันจะดีขึ้นหน่อยนะครับผมเนาะ ขอให้มันอยู่ในทุนนะฮะอย่าเพิ่งลดลงอย่าเพิ่งโอ้โหลบไปไหนเพื่อน ปะโถ หายไป100แล้วเว้ยมา35ดีกรีทุยไม่ใช่35ดีกรี เพชรดีกรีไม่ใช่ละพูดอะไรเนี่ย <laughs> โอ้48 บาทสุดท้าย33 บาทสุดท้าย18 บาทสุดท้ายเบ็ดสุดท้ายโอ้โห โอ้โหใส่เทอร์โบไปแม่งไวกว่าเดิมอีกนะครับผมเนาะเดี๋ยวเอาเข้ามาอีกรอบนึง โอเคนะครับผมกลับมาอีกรอบนึงนะฮะทุนเหมือนเดิมนะครับผมแต่เพิ่มเติมรอบนี้นะฮะจะไป bet 15เหมือนเดิมนะแล้วก็เป็นแบบ auto ดีกว่าว่ะโอ้โหท่านผู้ชม คือแบบเมื่อกี้นะฮะเพิ่งเข้าไปแบบเทอร์โบเองนะครับผมเนาะ ก็โดนยับเลยนะผมโดนดูดอย่างไวนะครับผม ว่าและแม่งเทอร์โบมันนะแม่งทะแม่งนะครับผมเนาะโอเค มาเป็นอย่างโอ้โหมา ตอนนี้เราต้องคืนทุนคืนกำไรก่อนนะครับผมท่านผู้ชมนะ เกือบ อุ้ยแป๊บเดียวแม่งเกือบคืนทุนคืนกำไรแล้ว300นะผมคืนทุนคืนกำไรนะท่านผู้ชมนะ โอเคเล่นได้ก็เล่นต่อ เล่นไม่ได้ก็พอซ้ำนี่นะครับผม <laughs> พอบอกแล้วนะครับผมมันแตกเมื่อวานรอบนี้มันไม่ค่อยจะมันไม่น่าจะได้นะผมเพราะผมแบบ เคยเล่นมาหลายรอบแล้วนะครับผม นะ โอเคโล่มาสวยครับผม105 บาท โอเค อย่างน้อย auto ก็ดีแล้ววะเนาะ auto มันก็ดีแล้ววะ โอเคเป็น15ยาวๆหูวายแม่ง โหโคตร วายแม่งมาโคตร โคตรไม่รู้จะพูดยังไงวะ <laughs> โอ้ยดูมันออก โอ้ยดูมันดูด โอ้ยดูมันดูดกี่ bet แล้ววะน่ะ โอ้โห ตายห่าแล้วแบบนี้โอ้โห โอ้โหแล้วผมก็นั่งดูมันดูดเนาะตอนนี้ เกือบ10 bet ได้มั้งนะ โอ้เป็น10 bet นั่นนะ โอ้โหดูดอย่างนี้ก็เกินไป คือเกินไปจริง โอ้โหไม่ไหว โอ้บอกเลยไม่ไหวว่ะ โอ้ต้นเกมเหมือนจะดีนะท่านผู้ชมนะเมื่อกี้ก็เหมือนจะดีนะ โอ้เข้ามารอบแรกนะผมแตกเอาแตกเอา
ย่อควยไรไอ้
โอเค ไม่ลองไม่รู้ไม่ดูไม่เห็นไม่ทำไม่เป็นนะครับผม ไปอีก10นะฮะรอบนี้เทอร์โบนะครับผมเนี่ยเทอร์โบอีกแล้ว กูจะหมดเพราะเทอร์โบนั่นแหละเนาะ <laughs> ไปเผื่ออะไรมันจะดีขึ้นนะครับผม ไป2 bet 3 bet 4 bet 5 bet 6 bet 7 bet 8 bet โอ้โห เกิน โอ้โหผมนี่กุมขมับเลยฮะกุมขมับกำหมัดด้วย โอ้โห เกิน ของจริงปะล่ะโรม่าของจริงปะล่ะรอบนี้ โอ้โห เรียบร้อยบอกเลยเรียบร้อย เย็ดเค โอเคเข้ามาอีกรอบเจ็บไม่จำซ้ำอีกรอบ <laughs> เจ็บไม่จำซ้ำอีกรอบนะครับผมท่านผู้ชมนะโอ้โหเอาทุนเข้ามาประมาณ600ได้เลยนะครับผมเนาะเพราะฉะนั้นนะครับผมเบ็ด60ต้องมาแล้วแหละ ไปนะครับผมเบ็ดหนักไม่ค่อยได้เล่นบ่อยๆนะครับผมโอ้โหเบ็ดแรกมาอีกแล้ว คืนทุนคืนกำไร ว่านะครับผมโอ้ยฟุก โอ้ยเอาซะผมไม่กล้าไปต่อเลยฮะท่านผู้ชม โอ้ bet แรกมาแม่งก็ฟุกเข้าแล้วนะครับผม รอบแรกเราเอามา150รอบ2เอามา150รอบ3 300เป็น600นะผมตอนนี้กำไรมา200เอาครับผมไม่กล้าไปต่อเลยนะฮะท่านผู้ชมนะ bet หนักด้วย60นะครับผมท่านผู้ชมโอเคลองดู โอ้ อย่าทำตามเป็นเด็ดขาดนะฮะท่านผู้ชมนะ โอ้ยไม่มาเลยเห็นปะ ออก bet เดียวทั้งนั้น โอ้โหออก bet เดียวเท่านั้น ออก bet เดียวเท่านั้นแล้วก็โดนดูดกลับท่านผู้ชม โอ้ โหแบบนี้ควรพอป่ะท่านผู้ชม <laughs> โอ้ยตายห่าแล้วแบบนี้โอเคสวยเพื่อน free spin ไหมขอ free spin เถอะ โอ้โหยากบอกเลยยาก เจ๊ได้มา180โอ้โหท่านผู้ชม bet เดียวด้วย มาอีก80สวยครับผม มาอีกปะล่ะ bet สุดท้าย <laughs> ไปนะครับผม โอ้ย โอ้โหลงมาไม่ได้เห็นปะท่านผู้ชม โอเครอบนี้ไป bet 45แล้วกัน ลด bet ลงมาหน่อยนะครับผมเนาะโอเคครับผม โอ้โหใครแบบกาเล่นเหมือนผมบ้างวะ ผมมันต้องมีแหละเนาะ มีเยอะเลยแหละท่านผู้ชมเอ้ย โอ้แต่กล้าเล่นรอบ3นะครับผม รอบ3ที่เราทุนเข้ามาเนาะก็โอเคอยู่นะ <laughs> ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับผมโอเค ดีที่ว่า bet 60เมื่อกี้นะครับผมได้ขวานนะครับผม5ตัวโอ้โหปลดแอกเลยนะครับผม <laughs> ได้ไปเลยนะครับผมเนาะ คืนทุนคืนกำไรแต่ตอนเนี้ยผมว่า น่าจะแปลกๆแล้วว่ะ โหเล่นนานไม่ค่อยได้จริงว่ะ สังเกตมา 2-3 ครั้งแล้วนะ2รอบที่เราเข้ามานะ ต้นเกมมันก็เหมือนจะได้นะครับผมแต่เอาเข้าจริงๆนะครับผมเนาะ แม่งดูดนะดู โอ้โห ไม่ได้ไม่ได้ว่ะ โอเค โอเคโหไม่มาจริงดิ โอเคไหนๆก็ไหนๆแล้วกันละครับผมท่านผู้ชมเอ้ย ไปแบบธรรมดานะครับผม โอ้โหเกิน โอ้แต่ เอาจริงนะท่านผู้ชมนะ โอ้ตั้งแต่มัน บวกมาให้เราเป็น 2-3 พันเนี่ยคือมันแบบโหกะจะดูดเลยเว้ย เราเล่นได้เราควรพอนะครับผมท่านผู้ชมนะ ถ้าแบบช่วงโอกาสไหนมันแตกให้เราแบบหนักๆนะครับผมถ้าเราเล่นต่อนี่เราได้ก็ควรพอนะผมเราไม่น่าฝืนแบบผมเลยว่ะ โอเคน่าจะหมดตัวแล้วตอนเนี้ย ไป โอเคได้2ลายอยู่640โอ้ย อย่างเงี้ยควรไปต่อไหมโอ้โหได้โล่มา2ลายนะผมท่านผู้ชมโอ้โหต้อง เครดิตไว้ว่ะต้องมาจริงเครดิตไว้ โอเคไปต่อนะไม่รอแล้วนะ นี่ไง ท่านผู้ชมก็ดูไว้นะผมถ้าไปต่อมันจะเป็นแบบนี้แหละ โอ้ยผมก็ยังจะไปต่อเนาะโอเคนะครับผมท่านผู้ชม ไป ให้สุดโอ้โหของจริงว่ะท่านผู้ชม <laughs> โอ้ยของจริงแหละเนาะท่านผู้ชมเนาะโอเค โอ้โหหลังจากได้600มาเมื่อกี้นะครับผม โอ้นอกนั้นเป็น60โดนดูดเกลี้ยง โอ้ยตายห่าละไปออโต้ไปสักหน่อยสักทีหนึ่ง4ตัว ไม่ได้กลัวไม่ได้เกรงอะไรละตอนนี้นะครับผม <laughs> เป็นไงเป็นกันละวะ มา โอเค ไม่เป็นไรโดนดูดก็ช่างแม่งครับผม <laughs> ไม่เอาอะไรแล้วนะครับผม ไม่เอาอะไรสักอย่างแล้วตอนนี้นะฮะท่านผู้ชมนะ โอ้ยคืนทุนคืนกำไรมาไม่พอนะผม สะกดคำว่าพอไม่เป็นนะฮะ สลดทุยสะกดคำว่าหยุดไม่ได้นะครับผม มาสลดเฉยนะครับผมโอ้มันก็น่าสลดอยู่แหละเนาะ <laughs> ดูจากทรงอะน่าสลดอยู่เมื่อกี้ยังมี600อยู่นะผมตอนนี้แม่งสลดจริงๆนะผมตอนนี้ <laughs> 220ได้ไป โอเค ขอ free spin ขอโบนัสอะไรได้ปะล่ะ โอเคเผลอๆได้ free spin นะ ขอ free spin หน่อยแล้วกัน4ครั้ง โอ้ยยาก <laughs> ผู้ชมนะโอ้โหตอนนี้มา15นาทีนะครับผม โอ้โห ไป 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 เกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารมาอีก300ท่านผู้ชมเอ้ย โอเค สวยเพื่อนสวย เกมยังไม่จบเว้ยเป็น60ต้องมาแล้วปะ โอเคนะครับผม สวยมาก สวยมากไม่มา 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 โอ้โห เกือบจริงคือถ้าจะดูดด้วยมันดูดม้วนเดียวเลยเว้ย โอ้แต่ออกยากชิบหาย <laughs> ออกยากชิบหายดูดม้วนเดียวนะครับผมท่านผู้ชม เอาละวะ แม่งไม่ได้ก็ต้องเอาละวะ ไป โอ้จากออกเมื่อวานแตกเมื่อวานนะครับผมโอเค400โอ้โหเยอะอยู่นะ โอเคครับผมสวย <laughs> โอ้คลิปนี้นานหน่อยนะท่านผู้ชมนะยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดโจหมูด้วยนะครับผม โอ้โหทุน60มึงเล่นได้ขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห ผมว่าน่าจะหมดว่ะ นะ ไป โอเค รอบ3นะครับผม อุ้ยเกือบ อุ้ย นึกว่าได้5ตัวเย็ดเคถ้าได้5ตัวดิ เอาวะไม่ได้กำไร ไม่พอนะเกมนี้ ไม่เลิกไม่ได้ไม่หยุด ไม่หมดก็ไม่หยุดเช่นกันนะครับผม <coughs> 4ตัว แจกันมาได้แถวหนึ่ง โอ้ได้4ตัวป่ะ ทุยธรรมดาที่ไหนเพื่อนเกมไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะฮะ รอบนี้ไปแบบ auto แบบ ไม่ต้องแบบ มีเลขอะไรเลยนะ auto infinity ไปเลยนะผมเนาะ60สวยครับ โอ้ free spin ไม่มาจริงดิถามจริง โอ้ free spin ไม่มานะครับผมท่านผู้ชม โอ้ยเกมนี้แม่งนานเกิน17นาทีนะผม ต้องบวกแล้วจังหวะนี้โบนัสเกือบเข้าโอ้โห เกมนี้แม่งต้องบวกแล้วแหละ โอ้ผ่านประสบการณ์มาโชคโชน โอเค ต้องบวกแล้วไหม เดี๋ยว stop ก่อนนะครับผมเนาะ โอเคเดี๋ยวผมไปแบบนี้ดีกว่ากดเองนะบาลากดหยุดกดหยุดนะครับผม โอเคสวย160โอ้ยเกมไม่จบว่ะ นับศพทหารไม่ได้ มา โอเคไม่มา โอ้ยบอกเลย คือแบบมันก็ กัดเราไม่ปล่อยจริงๆนะผมท่านผู้ชมนะ เราก็อยากจะยื้ออยากจะได้ทุนบ้างนะครับผมเอาจริง เกมมันควรจบนะครับผมตั้งแต่เมื่อกี้แล้วเนาะ โอ้โหเรียบร้อยนะครับผมไปเป็น60ต่อไม่ได้แล้วไป45แล้วกันโอเคหมดนะครับผมท่านผู้ชมนะ โอ้จริงๆใจจริง โอ้มันน่าจะพอตั้งแต่ต้นเกมที่เราเอาเข้ามาแล้วผมได้500โอ้โหรวมกันเป็น700กว่าก็กำไร200แล้วนะ200 200แล้วนะท่านผู้ชมนะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดโจหมูด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะก็ว่าวไปนะครับผมท่านผู้ชมนะก็เป็นที่น่าเสียดายมากนะครับผมโห ร้องไห้แทบตายร้องไห้ยังไงแทบตายยังไงก็ไม่ได้คืนมานะผมต้องเล่นแก้เกมอีก ต่อไปเรื่อยๆละกันนะครับผมเนาะผมเชื่อว่ามันต้องออกอยู่นะครับผมเนาะเจอกันใหม่นะฮะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมบ๊ายบายฮะจุ๊บๆ